สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมช่อง Easy Movie สามหกห้า กันนะครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้กันด้วยนะครับ เรื่องนี้มีชื่อว่ากล้องวงจรปิด โดยหนังเรื่องนี้จะเป็นการรวบรวมหนังทั้งสามตอนเข้าด้วยกัน แต่ละตอนจะเป็นต่างเหตุการณ์ต่างสถานที่ โดยจะมีจุดเชื่อมโยงกันก็คือ กล้องวงจรปิด โดยหนังเรื่องแรกนั้นมีชื่อว่ามรดกผี และเรื่องที่สองมีชื่อว่าสวรรค์ชั้นสิบเอ็ด และนรกชั้นแปด โดยเรื่องแรกที่ผมจะมาสปอยก็คือมรดกผี พร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เริ่มเรื่องได้มีตำรวจได้มาที่จุดเกิดเหตุของบ้านของเจ้าสัวหลังใหญ่ ได้พบศพคนร้ายคาดว่าตกมาจากชั้นสี่ และในมือของคนร้ายได้ถืออาวุธปืนอย่างแน่น ใบหน้าของศพมีดวงตาที่เบิกโพลงก่อนตาย คาดว่าคงจะได้เห็นอะไรที่น่ากลัวเอามากๆ และในบ้านของชั้นสี่เองก็พบกับรอยกระสุนที่เต็มผนังและหน้าตู้เซฟ เป็นการยิงที่ไม่มีทิศทาง คาดว่าคนร้ายน่าจะถอยหลัง แล้วตกลงมาที่หน้าต่างเสียชีวิตลงไป ในวันที่เกิดเหตุ ทั้งบ้านมีแค่คนสวนและแม่บ้าน ทั้งสองคนนั้นไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ปล้นในครั้งนี้ ทำให้เศรษฐีใหญ่ได้เสียชีวิตลง ในการตายของเจ้าสัวได้ทำให้สองพี่น้องฝาแฝดจันและเจ้าเป็นญาติที่เหลืออยู่ต้องมารับมรดกแทน จันเป็นคนพี่ที่มีความกล้าหาญ ส่วนคนน้องคือคนที่ใส่แว่นยืนอยู่ข้างๆ มีนิสัยที่อ่อนโยนต่างจากคนเป็นพี่ และทั้งสองยังมีความผิดปกติทางด้านร่างกาย คือทั้งสองคนนั้นจะตัวติดกันไม่สามารถแยกออกจากกันได้ จันกับเจ้าได้เดินทางมาพบทนาย โดยทนายได้แนะนำตัวกับทั้งคู่ และได้แจ้งกับทั้งคู่ไปว่าคือญาติคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ และนั่นเองก็ทำให้ทั้งคู่สงสัยว่าคุณป้ากับคุณน้าทั้งสี่ที่เคยอาศัยอยู่บ้านหลังนี้หายไปไหน แต่ทนายก็ไม่ทราบ เพราะว่าตั้งแต่ทนายทำงานมา ยังไม่เคยเจอใครนอกจากคุณสมชาย เจ้าสัวเท่านั้น ทนายได้แจ้งว่าพินัยกรรมจะเปิดหลังจากเมื่อคุณสมชายตายภายในสามวัน โดยพินัยกรรมนั้นจะถูกรับมอบมาจากผู้รักษาพินัยกรรมอีกที ซึ่งทนายจะนำมาเปิดต่อหน้าคุณหนูทั้งสองคน ซึ่งระหว่างที่รอก็ให้คุณหนูทั้งสองคนพักอยู่ที่บ้านหลังนี้ ระหว่างเดินทางขึ้นห้อง ทางจันกับเจ้าก็ได้เจอศพของคุณปู่สมชาติ ที่เก็บอยู่ในโรงเย็นกลางบ้าน แต่ศพของคุณปู่ถูกใส่หน้ากาก เป็นเพราะว่าศพของคุณปู่นั้นถูกยิงใส่ใบหน้าจนเละเทะ จันผู้พี่ที่ดีใจที่จะได้รับมรดก แต่ส่วนตัวของเจ้านั้นก็ยังหวั่นกลัวกับบ้านนี้ เพราะเจ้ามีความทรงจำที่ไม่น่าจดจำเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ แต่เธอก็ต้องอยู่กับพี่สาวเพราะตัวติดกันไม่สามารถแยกออกกันได้ จันได้พาแฟนหนุ่มของตนมาดื่มฉลองที่บ้านหลังใหม่ และชายนั้นก็ได้พยายามจูจีกับจัน แต่จันได้ห้ามเอาไว้เพราะมีน้องอยู่ข้างๆ และจันก็ได้พูดบอกน้องว่า อดทนอีกหน่อยนะ เดี๋ยวเราก็จะได้มีเงินไปผ่าตัดตัวแยกออกจากกันสักที คืนนั้นชายได้ลงไปที่ห้องใต้ดินเป็นห้องเก็บไวน์ ตอนที่ชายได้เลือกไวน์อยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เลยเดินเข้าไปดู และทันใดนั้นเองชายก็โดนจัดการโดยมือปริศนา และชายก็ได้หายตัวไป เช้าวันต่อมาผู้กองได้เดินทางมายังบ้าน และได้ทำการค้นตัวบ้าน แต่ก็ยังไม่เจอตัวชาย เจอแต่รองเท้าที่ถูกทิ้งเอาไว้ ผู้กองได้สันนิษฐานว่าชายคงเมาแล้วทำอะไรแปลกๆ คนเมาจะทิ้งรองเท้าเอาไว้เป็นเรื่องธรรมดา และถ้ายังไม่เจอตัวชายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ ก็ให้โทรมาแจ้งผู้กองได้เลย ค่ำคืนนั้นเจ้าได้เห็นว่าชายหายตัวไปแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เลยจะโทรไปแจ้งกับผู้กอง แต่จันได้ห้ามเอาไว้ เพราะคงคิดว่าชายนั้นได้กลับไปหาเมียเก่าคือจิ๊บ และทั้งคู่ก็ได้อยู่ด้วยกันจนดึก แล้วได้เดินไปที่ห้องใต้ดินคือห้องเก็บไวน์ แล้วได้เลือกไวน์ แต่บังเอิญได้ยินเสียงดังขึ้นมาจากอีกห้องหนึ่ง และคงคิดว่าเป็นเสียงของชาย เลยเดินเข้าไปหาต้นตอของเสียง และได้เจอกับห้องห้องหนึ่ง และในห้องนี้ยังมีกล้องวงจรปิดที่ติดไปเต็มทั่วบ้าน และจันก็ได้พูดออกมาว่าตาแก่นี้มันโรคจิตจริงๆ และยังมีกล้องวงจรปิดที่ติดไว้ในห้องของเขาทั้งคู่ด้วย แล้วเมื่อทั้งคู่ลองมองสังเกตดูดีๆ ก็เห็นชายนั่งหนาวสั่นอยู่นอกบ้าน ชายถูกแทงจากด้านหลัง ทำให้ชายล้มตัวลงไปนอน จากผู้ชายที่ใส่หน้ากาก ที่เหมือนกับคุณปู่ ทำให้ทั้งสองเกิดความหวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ในเวลาต่อมาผู้กองได้เดินทางมาที่บ้าน เนื่องจากจันกับเจ้าได้แจ้งความเอาไว้ว่ามีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้น ทีนี้ทางหน้าที่ตำรวจก็ได้หาตัวของชายไม่เจอ แต่ได้เจอกับมีดกับหน้ากากที่อยู่ในห้องของคนสวน คนสวนเลยตกเป็นผู้ต้องสงสัยและถูกนำตัวไปสอบสวน ทิ้งให้สองพี่น้องถูกทิ้งให้อยู่กับแม่บ้าน ผู้หญิงทั้งสามคนอยู่ในบ้านที่หวาดกลัว แม่บ้านเดินเข้ามาหาจันกับเจ้าและได้พูดออกมาว่า ไอ้ใบ้มันเป็นคนดี จะมาฆ่าเพื่อนของคุณหนูได้ยังไงกันคะ แต่จันกับเจ้าคิดว่าคนสวนเป็นผู้ชายคนเดียวในบ้านหลังนี้ ถ้าไม่เป็นมันจะเป็นใคร ป้าก็ตอบกลับไปว่ามันอาจจะมี แต่มันอาจจะไม่ใช่คน และได้พูดอีกว่าคุณหนูทั้งสอง รีบกลับออกจากบ้านหลังนี้ไปเถอะ ลืมเรื่องมรดกนั้นไปซะ ในคืนนั้นทางทนายก็ได้เดินทางมาที่บ้านและได้พูดว่า ขอโทษที พอดีผมเพิ่งได้รับพินัยกรรมจากคนดูแล จึงทำให้มาดึก แต่ยังไงก็ไม่เป็นปัญหาในการเปิดพินัยกรรม เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ทนายได้ยื่นซองพินัยกรรมให้กับสองพี่น้อง แต่พอทั้งสองเปิดออกมานั้น มันกลับเป็นกระดาษเปล่า หลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่สองพี่น้องถูกจับมัดเอาไว้ ส่วนตัวของทนายนั้นก็พยายามเปิดตู้เซฟ หลังจากได้รหัสจากการเปิดพินัยกรรม แต่พอเปิดออกมาดูได้แล้ว ทนายก็ได้เจอกับภาพที่น่าสยดสยอง ภาพที่เห็นก็คือศพของผู้หญิงสี่คน เป็นลูกสาวของบ้านหลังนี้ ทนายก็ได้โทรไปแจ้งผู้กองแล้วบอกว่า ลูกสาวทั้งสี่คนไม่ได้หายไปไหน ไอ้แก่นั่น มันฆ่าลูกของมันแล้วยัดไว้ในตู้เซฟ แต่ผู้กองบอกว่าให้กลับไปมองลองดูอีกที เพราะสายตาของทนายยิ่งไม่ค่อยดีอยู่ แต่พอกลับลงไปมองอีกที กลับเจอตู้เซฟที่อยู่ในตู้เซฟอีกที ทนายก็ได้เปิดดูพินัยกรรมแล้วเอารหัสนั้นไปเปิดตู้เซฟอีกครั้ง ในตู้นั้นทนายได้พบกับทองมหาศาล ทนายก็นำทองใส่กระเป๋าแล้วลากออกมา แต่พอลงมาได้สักพักต้องหยุดชะงัก เพราะได้เจอกับลูกสาวของบ้านหลังนี้ ได้นั่งบนโต๊ะและดื่มไวน์ฉลองกัน ทนายตะลึงกับภาพที่ได้เห็น หลังจากนั้นทนายก็ได้ลากกระเป๋าหนี แต่จู่ๆกระเป๋าก็หนักขึ้นมาทันที ทนายไม่มีแรงมากพอที่จะยกกระเป๋านั้น ทำให้เขาหัวเสียและบวกกับความหวาดกลัวของในบ้าน บ้านหลังนี้มันแปลกประหลาดมากเกินไปแล้ว ทนายก็ได้เปิดกระเป๋าออกมาดู เห็นทองกับส่วนหัวของตัวเอง และกำลังจ้องหน้าของเขาอยู่ และหลังจากนั้นก็ได้มีลูกสาวของทั้งสี่คน เดินมาหาเขาอย่างช้าๆ และภาพก็ตัดไปที่ผู้กองผู้สมรู้ร่วมคิดกับทนาย ได้รอทนายอยู่หน้าบ้าน แต่มันก็นานมากแล้ว ผู้กองเลยตัดสินใจเข้าไปดู จนเดินมาถึงสระน้ำหน้าบ้าน ได้เจอกับทนาย ที่ในมือนั้นถือทองอยู่ แต่ส่วนหัวจมอยู่ในน้ำ ผู้กองไม่สนใจทนาย และได้ดึงทองออกจากมือของทนาย แต่ในทันทีที่หยิบทองออกมาได้ ศพของทนายก็ลุกขึ้นยืน ผู้กองก็ตกใจจึงหยิบปืนขึ้นมา แต่ทนายก็ล้มลงไปอีกครั้ง ผู้กองเข้าไปในบ้าน จะไปเอาทองทั้งหมดออกมา แต่ไม่รู้รหัสตู้เซฟ เลยเดินเข้าไปหาจันกับเจ้า แต่จันกับเจ้านั้นไม่รู้รหัสตั้งแต่แรก ผู้กองเอาปืนชี้ไปที่หัวของเจ้าเพื่อให้จันบอกรหัส จันก็ไม่รู้ เจ้าเลยโดนยิงเสียชีวิต จันที่ได้เห็นน้องสาวตายต่อหน้าต่อตา ก็ได้สบถพูดคำหยาบออกมาต่างๆนานา จนผู้กองทนไม่ไหวใช้ปืนยิงจันตายไปอีกคน ผู้กองวิ่งไปทั่วบ้านเพื่อหารหัสและอ่านพินัยกรรมว่ามีสมบัติอะไรอีกไหม จนได้วิ่งไปเจอกับโต๊ะอาหาร จนได้เห็นภาพพี่น้องทั้งสี่คน ดื่มกินบนโต๊ะอาหาร และบนโต๊ะนั้นก็มีกระเป๋าทองอยู่ด้วย แต่ตัวผู้กองเองไม่เชื่อเรื่องผี เลยได้ใช้ปืนยิงไปที่ผี แต่มันก็ไม่เป็นผล และได้ทำทุกวิถีทางเพื่อหยิบทองนั้นที่อยู่ด้านหน้า แต่มันก็ไม่เป็นผลเช่นกัน เขาเลยต้องเดินไปอีกห้องเพื่อหาอุปกรณ์ไล่ผี พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ จนไปเจอกับห้องทำงานของเจ้าสัว และในห้องนั้นเองก็มีทองและเจ้าสัว ผู้กองไม่รอช้าหยิบปืนขึ้นมายิงใส่เจ้าสัว ปืนหรือจะสู้กับผี ยิงไปก็ไม่เป็นผล เจ้าสัวได้ถอดหน้ากากขึ้นมาแล้วชี้หน้าใส่ผู้กอง จนทำให้ผู้กองเกิดอาการหวาดกลัว ผู้กองพยายามวิ่งหนี เพราะเขาหนีออกจากบ้านหลังนี้ไม่ได้ หาทางออกยังไงก็หาไม่เจอเพราะผีได้บังตาเขาอยู่ แต่จริงๆแล้วผู้กองกำลังวิ่งอยู่กับที่ซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนั้น ผีถึงจะตายไปแล้ว แต่ก็ยังมีความหวงแหนในทรัพย์สิน ขนาดลูกของเจ้าสัวยังไม่ได้มรดกเพราะถูกฆ่าตาย นับภาษาอะไรกับหลานที่ไม่เคยจะมาเยี่ยมจะได้มรดกไป เป็นเรื่องที่น่าสงสารจันกับเจ้าที่ต้องมาติดอยู่ในวงจรบ้าๆแบบนี้ มรดกผีที่ผีไม่เต็มใจจะมอบให้ และเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็ได้ถูกบันทึกไว้ในกล้องวงจรปิด ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องนี้เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็กดถูกใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ